ชั้นเหล็กวางของสีเหลือง two-tone ตัวนี้ขายดีมากๆพี่น้องครับมันเป็นชั้นเหล็กทั้งโค้งที่ว่าโครงสร้างแข็งแรงเลยครับเป็นสีเหลือง two-tone สวยๆตัวเสาเหล็กสีดำนะครับผมตัวนี้ทางร้านจะมาประกอบเองมีชุดน็อตมาให้ประกอบเองได้ง่ายพี่น้องครับตัวเสาต่อมีน็อตยึดถึงแปดตัวแข็งแรงมากๆนะครับผมในตัวเลือกก็จะมีสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นความยาวความกว้างนะครับผมลองเลือกเบิ้งนะครับตัวที่มารีวิวคือขนาดห้าชั้นความยาวของชั้นหนึ่งเมตรความกว้างของชั้นสี่สิบเซนนะครับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนเอามาวางของในห้องพักของเช่าคอนโดห้องเก็บของโรงรถนะครับหรือว่าไปขายของชำได้หมดเลยครับคือจังพี่น้องมีกองลังเครื่องไม้เครื่องมือใหญ่เขาสามารถปรับความห่างของชั้นได้ตามความต้องการตัวชั้นว่างจะมีขั้นเสริมเหล็กมาให้นะครับเป็นคานรับหนักสองตัวเลยครับมันรับหนักได้เยอะนะครับผมตัวนี้แนะนำนะครับเอาไปใช้งานกันลงทุนครั้งเดียวใช้งานในยาวนะครับผมเป็นชั้นเหล็กว่างของที่ว่าเป็นสีเหลืองทุกโทนสวยๆแบบนี้ครับตัวสีเคลือบกันสนิมมาให้อย่างดีจัดส่งให้จัดส่งฟรีหากพี่น้องกำลังตามหาชั้นเหล็กไปว่างของแนะนำเป็นตัวนี้เลือกขนาดที่กำลังครับ